ถ้าจะอธิบายปรากฏการณ์ที่คนรุ่นใหม่กลับบ้าน เราก็ต้องเข้าใจถึงสิ่งที่พาพวกเขาเหล่านั้นออกจากบ้านเช่นกันครับ และจากการทำงานของคณะกรรมการเขตสุขภาพ เพื่อประชาชนเขตพื้นที่ 3 เราก็ค้นพบคำตอบของปรากฏการณ์นี้ครับ
จากที่ประชุมใหญ่เนี่ยระบบสุขภาพที่ คณะกรรมการสนใจก็มีอยู่5เรื่องนะ หนึ่งก็คือเรื่องฐานทรัพยากรธรรมชาติ2เรื่องระบบเกษตร3เรื่องชุมชนเข้มแข็งเรื่องท่องเที่ยว แล้วก็เรื่องระบบบริการสุขภาพ จากนั้นเสร็จก็มีกรอบเพื่อใช้ในการปฏิบัติก็คือเวลาเราทำงานด้านนโยบายเนี่ย ต้องมีพื้นที่ด้วยเป็นพื้นที่กรณีศึกษาซึ่งพื้นที่เหล่านี้อยู่ใน5จังหวัด เนื่องจากเราไม่ได้มีระบบที่มี วิชาการฐานข้อมูลที่แน่นหนาเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์จากพื้นที่จากความเห็นจากการระดมสมอง จากลงพื้นที่ปั๊บเนี่ย เห็นว่าปัญหาที่ คิดว่ากระทบต่อตัวระบบสุขภาพมากคือเรื่อง ระบบการเกษตร
ถ้าดูจากแผนที่เราจะเห็นว่าพื้นที่ทั้ง 5 จังหวัด เป็นพื้นที่ราบลุ่ม อยู่ในส่วนของภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน เป็นพื้นที่ทำเกษตรกรรมมาอย่างยาวนานครับ และปัจจุบันพบว่าพื้นที่เหล่านี้จากที่เคยเป็นผืนป่า ถูกแปรสภาพเป็นพื้นที่เกษตรกรรม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ผมเนี่ยอายุ 60 ปี มีอายุเท่ากับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งเริ่มประมาณ 2504 เราก็เห็นเลยพัฒนาการของเกษตรปัจจุบันเนี่ยคือเกษตรเพื่อการส่งออกเกษตรเพื่อเกษตรอุตสาหกรรมเกษตรเชิงเดียวเกษตรเคมีซึ่งระบบพวกนี้เนี่ยเป็นพัฒนามา 60 ปีแล้วจากตัวเลขจากการประมวลจากลงพื้นที่เนี่ยเห็นชัดว่า ทุกอย่างนี่มีปัญหาหมดเลยอะ ราคาหนี้สินที่ดินหลุดจากมือและที่เห็นอาจจะไม่ได้พูดกันมากคือเป็นเกษตรแบบบ้านแตก เพราะว่า ระบบเกษตรเนี่ยไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้และเขาไม่สามารถจะส่งมอบให้ลูกหลานได้ เขาก็ดันลูกหลานออกจากบ้านจากชุมชนเพื่อไปทำอาชีพอื่นคือปัญหาทุกอย่างเลยแล้วมันข้อมูลมันบ่งบอกเลยว่า มันไปไม่ได้เพราะว่าราคาต้นทุนผลกำไร มันสะสมมาเรื่อยๆแล้วไปไม่รอดแล้วก็ส่งผลกระทบต่อ ทั้งปัจเจกบุคคลครอบครัว สิ่งแวดล้อมสังคม ซึ่งอายุของระบบเกษตรแบบนี้ ประมาณ60 ปีอันนี้ข้อมูลนี่ไม่มีใครโต้แย้งแล้วเพราะว่ามันชัดเจน
ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ การใช้สารเคมี การปลูกพืชเชิงเดี่ยว รวมถึงการส่งลูกไปเรียนและทำงานในเมือง เพราะไม่อยากให้ลูกหลานต้องลำบากเหมือนตนเอง ปัญหาเหล่านี้คือต้นเหตุแห่งความทุกข์ เพราะการที่จะมีสุขภาวะที่ดีได้นั้น เราต้องเข้าใจสุขภาพทั้ง 4 มิติครับ
เพราะว่าความคิดเดิมเวลาเราพูดเรื่องสุขภาพคนทั่วไปแม้แต่ผมเองตั้งแต่เด็กมาพอพูดสุขภาพเราก็นึกถึงเป็นเรื่องของหมอพยาบาลเรื่องของ ร่างกายเท่านั้น แต่ทีนี้ใน นิยามหรือความหมาย ของคำว่าสุขภาพ เชิงกว้างเนี่ยมันได้ถูกกำหนดในพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติปี 2550 4 มิติมันจะมีกาย จิต แล้วก็ปัญญา แล้วก็สังคม มิติที่หนึ่งก็ทางกายทางกายนี่รู้อยู่ไอเนี้ย1 ใน 4คือทางกายไอนี้ผมเรียกว่าเป็นนิยามหรือความหมายที่แคบที่สุด จิตเนี่ย เหมือนกันเหมือนกับคนที่ หงุดหงิดโกรธง่ายคนเหล่านี้เนี่ยคนโกรธง่ายไม่ใช่เป็นคนมีความสุขเป็นคนมีความทุกข์ เพราะปัญญาอันนี้ยากหน่อย คนที่มีความ สุขทางปัญญาอันนี้ถ้าพูดเทียบเคียงแล้วจะชัด ทุกคนเคยเข้าห้องสอบอะ ตอนทำข้อสอบเนี่ยถ้าคุณคิดไม่ได้คุณทุกข์หรือสุข คุณก็ทุกข์สิ ถ้าคิดออก ทุกข้อทุกข้อเดี๋ยวคุณนั่งยิ้มเลยทำออกจากห้องสอบก็ยิ้มเพราะฉะนั้นการที่ไม่มีความรู้ไม่มีปัญญาความคิดคิดไม่ออก มันเป็นความทุกข์อย่างยิ่ง ตัวอันสุดท้ายเนี่ยใหญ่มากก็คือสุขภาวะทางสังคม ก็ง่ายๆสังคมก็ถ้าเอาวิชาการมาจับสังคมแปลว่าความสัมพันธ์ พ่อแม่ลูก พ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายเนี่ยครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดี่ยวขยายอะไรก็ตามเพราะความสำคัญอย่างนี้แตกเนี่ย มันเป็นความทุกข์ละ ถ้าพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันเป็นความสุขถูกไหม อันที่สองในสังคมมันก็จะมีเรื่องทางกายภาพก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม เช่นคุณไปอยู่ในที่ที่มีโรงงานน้ำตาลมีควันตลอดกลิ่นเหม็นคืออากาศดินน้ำลมไฟถ้าไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันไม่ใช่ ความสุขละมันเป็นความทุกข์เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องสะอาดซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่คิดเพราะสังคมเนี่ย ในทางวิชาการเนี่ยมันหมายถึงอะไรที่มีความสัมพันธ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ส่วนใหญ่ของ5จังหวัดเนี่ยมันคือเกษตรกรรม เพราะนั้นทำเรื่องนี้เนี่ยมันก็คือ ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายของประชากร ก็คือคนถ้าคนกลุ่มนี้ ลดความทุกข์ได้เนี่ยมันก็คือเกิดความสุขแล้วล่ะ ของคนในภาคนี้
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าอาชีพเกษตรกรเปรียบเสมือนคนที่อยู่ต้นน้ำ ถ้าต้นน้ำมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี คนที่อยู่กลางน้ำและปลายน้ำ ก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆตามมาเช่นกันครับ
มันเชื่อมโยงกันนี่เพราะว่าคือถ้าชาวไร่ชาวนาไม่มีตังนะปากน้ำโพมันเงียบเพราะว่าเศรษฐกิจฐานรากของเราเป็นพืชไร่นา แล้วพวกนั้นไปไม่ได้นะ เศรษฐกิจเมืองก็ไปไม่ได้การพาณิชย์และบริการในเมืองก็ไปไม่ได้ ข้างล่างยากจนเนี่ย ตรงเมืองเนี่ยลำบากมาก และที่ร้ายคือลึกไปกว่านั้นก็คืออาหารการกินความเจ็บป่วยถ้าเราลงมาถึงขนาดนี้มาลองคุยเรื่องนี้นะก็จะเจออีกว่า อาหารที่มาจากระบบเกษตรปัจจุบันเนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งของโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเกษตรเนี่ยมันเป็นรากเป็นเงื่อนไขต้นๆของความอยู่ดีมีสุขอะคนอื่นก็เกี่ยวโยงไปด้วยคนเมืองก็ลำบากเศรษฐกิจก็ไม่ดีสุขภาพก็ไม่ดีมันเกี่ยวโยงกันอาหารการกิน สารพิษต่างๆสิ่งแวดล้อม
เพราะวิถีเกษตรกรรมคืออาชีพส่วนใหญ่ของคนในพื้นที่ครับ การเข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ก็จะส่งผลดีต่อสุขภาวะโดยรวมของคนทั้งหมดในพื้นที่ ซึ่งความเปลี่ยนแปลงในวิถีเกษตรกรรม กำลังก่อตัวอยู่ในหัวใจและความคิดของคนรุ่นใหม่ ที่เดินทางกลับมาบ้านครับ